แต่สิ่งที่คนจะต้องถามเนี่ยเขากระโดงมันไม่พูดกันไม่ได้รายการมาวันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้พูดในในวันพฤหัสเราคงไม่มีรายการเพราะว่าเขาจะพูดพฤหัสถูกไหม
อ่าพูดก็อาจจะ
เรื่อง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 เขากระโดงก็คือทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยเขาจะชี้แจงที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยในช่วงเวลา
อืม
สิบโมงนะครับคราวนี้แนวทางเนี่ย ต้องต้องคุยกันแบบชัดเจนว่าสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยในในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย คือ ในศาลเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้ออกมาทั้งหมดเนี่ยห้าพันไร่นะ ในศาลที่มันตัดสินมาเนี่ย
อืม
มันมีพื้นที่เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะ เออเราก็เลยต้องไปดูผมจำไม่ได้ว่ามันน่าจะรู้สึกว่าสามสิบห้า สามสิบห้าแปลงเท่าไหร่เนี่ยที่มันมีประเด็นอยู่นะคราวนี้พอถ้าเกิดว่ามันต้องเหมารวมทั้งหมดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องไปดูว่าไอ้คนที่เขาไม่ได้ไม่ได้ถูกถูกฟ้องเนี่ย
ครับ อืมอืม
เออเขาจะเขาจะออกมาเรียกร้องหรือเปล่าอันนี้คือมุม
อ่าอ่า
มุมของบุรีรัมย์นะผมไม่ได้รับทราบแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าถามว่าในเรื่องของคดีเนี่ยของกลุ่มที่ที่โดนเนี่ย
อ่าใช่
คือมันชัดเจนแล้วว่า
เอออ่า
ศาลเนี่ย มันจบที่ศาลฎีกาแล้วนะครับคือทุกๆอย่างมันถูกตัดสินหมดแล้วว่ายังไงเนี่ยคือมันต้องต้องคืน
จบประกาศใช่ ต้องกลางคืนนะกลางคืน
อ่ามันต้องคืนพื้นที่นี้ให้กับทางรฟทอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ อีกมุมนึงถ้าจะเจรจาเรื่องการการรื้อถอนเนี่ย
อืม
คือถ้าณตอนนี้ ตามหลักเท่าที่ผมฟังเนี่ยคือข่าวมันก็ออกมาหมดแล้วแหละข่าวหลักเนี่ยยังไงต้องออกจากพื้นที่ก่อน
อืม
เพราะว่าคำสั่งมันออกมาเรียบร้อยแล้ว
มันบอกมาแล้วมันดื้อไม่ได้แล้ว
อ่าซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นพวกกับข่าวพวกการแบบเวนคืนที่พวกเนี้ยคือถ้าเกิดว่ายังถึงกำหนดแล้วเนี่ยแล้วแล้วยังไม่ออกพื้นที่เนี่ยมันสามารถบอกว่าเป็นผู้บุกรุกได้
อืม
อันนี้อันนี้ภาษากฎหมายนะ
อ่าอ่าอ่าภาษากฎหมายว่า
อ่าแต่ว่าตามแนวทางเนี่ยในเมื่อตอนเนี้ยเขาถือโฉนดอยู่เนี่ยเขาก็ต้องออกมาสู้ว่าโฉนดเนี่ย
มันเป็นยังไงอ่า
ที่ที่ที่ถูกว่ามันมาโดยไม่ชอบเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาได้มาโดยโดยความชอบเนี่ยเขาจะสู้ยังไง
อืม
อันนี้ผมก็อยากฟังคำชี้แจงตรงนั้นเพราะว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปดูในพื้นที่
ครับ
ที่เป็นปัญหาด้วย
อ๋อ
นะครับคราวนี้ไอ้ในละแวกเนี่ยตามพวกสื่อหลักต่างๆเขาก็บอกว่าในละแวกพื้นที่รอบๆเนี่ย
อ่า
ที่มันอาจจะมีความคาบเกี่ยวตามแนวเส้นเนี่ย
อืม
ผมว่าอันนี้เขาอาจจะอาจจะต่อสู้ได้เพราะว่าพี่นึกออกไหมมันมีส่วนหนึ่งที่มันอยู่ข้างนอก
อ่าอย่างนอกอ่า
กับส่วนที่อาจจะคาบเกี่ยวข้างในเนี่ยคุยได้แต่ว่าพื้นที่อยู่ในกลุ่มที่มันอยู่เขาเรียกว่าโซนไข่ดาวอ่ะ
ครับเกี่ยวในอ่า อ่า
ก็คืออยู่ในในตรงกลางเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ในพื้นที่แบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเออมันก็ต้องไปไปพูดคุยกันอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมว่าถ้าพูดถึงแนวทางของสนามเนี่ยโอเคอันนี้เป็น pattern ที่เขาที่เขาบอกกันมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะโดนเต็มๆเนี่ยมันคือ นี่ บุรีรัมย์เนี่ยคือคือทั้งหมด
อืม
ช้างอารีนาถูกไหม
สนามทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็ถ้าเป็นของ
รถด้วยนะ
ถ้าเป็นสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเนี่ยเท่าที่ผมทราบถ้าเป็นแบบนี้ไม่มันคือทางเข้านะ
อ๋อเหรอ
ถูกไหมอ่ะถ้าถ้าตามนี้มันมันคือแค่ทางเข้านะ
เอออ่าใช่ อ่าอ่า
อ่ะพี่เบิ้ลไปบุรีรัมย์น่าจะนึกกันออกไหม
อ่า
นึกภาพแต่ผมกำลังนึกภาพอยู่
มันมันจะมีมันจะมีทางเข้าอยู่ที่มันจะสามารถต่อไปได้แล้วมันมันจะแล้วมันจะเลี้ยวออกมาไปเป็นเจอสนามช้างแล้วไปทีนึงมันจะไปสนามแข่งรถอ่ะ
อืม อืม
อ่าคือมันจะกินพื้นที่อยู่ตรงนี้ตอนนี้ส่วนตรงอื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจเช่นแบบบ้านพงบ้านพักอะไรทั้งสิ้นเนี่ยที่ดินอะไรก็ว่ากันไปตามตามแนวทางแต่ว่าถ้าเป็นมุมของสนามช้างอารีน่าเนี่ยวันนี้ ไทยลีกล่าสุดผมก็โทรถามก่อนจะเข้ารายการเนี่ยยังไม่ได้มีการยื่น
อะไร
เป็นสนามอื่นนะ
ไม่ แล้วก็ที่คนไปไปมองว่าบุรีรัมย์ไปเตะที่ เขากระโดงเนี่ย
อ่าเขากระโดงสเตเดียมนะอ่า
เพราะว่าเตรียมรื้อเตรียมอะไรเนี่ยผมว่าไม่ใช่นะช้างอารีนาเขาปูหญ้านะ
บุรีรัมย์ซิตี้อ่ะ อ่าช้างอารีน่าเขา เขาปูหญ้าเพื่อรื้อแบบรื้อทั้งระบบ
ใช่
อ่าแล้วเขาก็เตรียมเพื่อให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่
มันไม่ได้หมายความมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะ
อ่าไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน
ใช่
อืม
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
คือคือ คืออย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเขาเตรียมตัวด้วยการไปเล่นที่ไอ้เขากระโดง
ใช่
เพราะว่าใช้ช้างอารีนาไม่ได้ไม่ใช่
อืมอืมอืม
อืม
คือเขากำลังปูหญ้าใหม่
ไม่ไม่
ถูก
มันคนละเรื่องกัน
คือคือบาง
<coughs>
อันนี้อธิบายให้เข้าใจ
ทีเราต้อง เราต้องพูดให้มันให้มันครบถ้วนตามข้อมูลที่เราได้รับมา
ใช่ใช่ คือเอาว่าใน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 เบื้องต้นเนี่ยบุรีรัมย์เขาก็อย่างที่บอกเขาจะแถลงกันวันพฤหัส
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแถลงเป็นยังไง
ว่าไม่เป็นอะไรเรื่องอะไรบ้าง
ถูกไหม
คือคือถ้าเกิดจะให้ตอนเนี้ยสิ่งที่คนคุยกันเนี่ย
อ่า
อืม
เอาเอาเอาที่คนสงสัยแหละก็คือว่าถ้าต้องรื้อถอนเนี่ย
อืม
ก็คือก็รื้อออกไปเลยนั่นคือหนึ่งถูกไหมอ่าตามตามคำสั่งเนี่ยก็ก็ก็รื้อไปเลย
อืม ตามคำสั่งตามคำสั่งศาลแหละก็เลยแหละอ่า
กับอย่างนี้ถ้าคือสมมุติว่าอ้าวถ้ารฟทไม่ทำอะไรคุยกันต่อรองก็คือก็เช่าต่อไปสิ
ก็เช่าต่อ
อืม
หมายถึงไม่ไม่ใช่ใช้ว่าเช่าต่อไม่ได้เพราะว่าไม่ตอนนี้ไม่ได้มีการทำคุยเรื่องเช่าใช่ปะล่ะ
อ่า
เออมันก็ต้องไปคุยว่าให้เป็นเช่ากิจลักษณะแล้วก็ไอ้ที่ย้อนหลังไปเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
ที่ถือว่าเข้ามาในพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องมีการจ่ายค่าเช่า
อืม
อืม
ย้อนหลังและก็มีค่าปรงค่าปรับอะไรก็ว่ากันไป
อืม
คือมันเรื่องพวกนี้มันจะต้องมีทางออกถูกไหม
ใช่
ใช่สิใช่ใช่ผมคือช่วงเวลามันก็ไม่ทันกันแล้วด้วยแล้วบอลเราใกล้เตะ
เออ คือคือผมคืออย่างนี้ผมเห็นบางที่ที่มันเป็นที่หลวงอะนะ
ปัญหามัน ครับ
ที่มันมีคดีพิพาทกันอยู่
อ่า
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ใช่ใช่มันมีเยอะมาก
แล้ว
มีเยอะที่
ครับ
ก็ที่เขาไม่ออกก็มีนะ
มีแต่แต่ก็คุยกันนะอ่า
เข้าใจไหม
ใช่
อ่า
เขาก็ยังดื้อกันไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันไปมันกระทบอะนะ
อ่ารู้รู้รู้อ่า
ครับ
อย่างกลางเมืองอะก็มีอยู่ที่ว่า
อ่าอ่าอ่า
มี
เอ้ยทำไมไม่ไปสักทีอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้กรณีที่ที่บุรีรัมย์เนี่ยเอาเอาไอ้เรื่องกฎหมายเราไม่รู้หรอกเราคงพูดไม่ได้
อ่าใช่ใช่แล้วอ่า
เรื่องรายละเอียดเราก็คงก้าวล่วงไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะถ้าคุยเรื่องนี้นะ
อ่า ครับ
ใช่ใช่
ในมุมผมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆแต่ว่าโอเคถ้ามันผิดกฎหมายมันก็คือผิด
ถูก
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันผิดแล้วเนี่ยจะหาทางออกยังไงให้มันเกิดประโยชน์ใช่ป่ะ
ทางออกยังไง ถูก
เข้าใจ
เพราะผมก็เชื่อมั่นว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเราย้อนกลับไปก่อนที่จะมีช้างอารีนาเนี่ยมันเป็นที่ที่ทำอะไรไม่มีประโยชน์นะ
ครับ
ผมกับเจเคยไปตอนที่ยังไม่สร้างสนาม
ใช่
ล่ะ
ที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ภูเขาไฟพี่
อืม
ซึ่งมันทำเกษตรกรรมไม่ได้คุณจะไป ทำเกษตรกรรมมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วผมถามว่าถ้าไม่มีช้างอารีนาไม่มีสนามแข่งรถไม่มีสนามแข่งฟุตบอลน่ะ ภาครัฐทำให้บุรีรัมย์เป็นอย่างทุกวันนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็มันก็ทิ้งว่างไว้งั้นแหละ
อืม
ถูกไหม
อ่า
อันนี้คือผมผมในวิพากษ์วิจารณ์บุรีรัมย์เยอะมากนะแต่ในเรื่องนี้ผมมองในมุมนี้นะว่า
ครับ อ่า
โอเคมันเป็นที่ของหลวงผมเข้าใจมันทำผิดกฎหมายผิดก็คือผิดแต่อย่างที่บอกมันก็ควรจะมีทางออกว่าถ้าคุณถือแค่ว่ามันเป็นที่ของหลวงแล้วก็ถือว่ามันเป็นที่ของหลวงอะแต่คุณไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะ
อืมอืมอืม ไม่ไปใช้ได้เลย
บุรีรัมย์จะโตมาเหมือนทุกวันนี้ไหม
ใช่
ภาครัฐจะไปทำให้คนบุรีรัมย์ลืมตาอ้าปากได้เหมือนทุกวันนี้ไหม
อืม
ผมว่าไม่มีทาง เพราะฉะนั้นประโยชน์มันมีแต่ประโยชน์มันจะไปเข้ายังไงเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองว่ากันไป
ใช่ อืม อ่าถูกต้องอืม
เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์เองก็ต้องมีทางออกคุณก็ต้องเช่าหรือเปล่าคุณจะต้องเสียย้อนหลังหรือเปล่าเพราะรายได้คุณก็มีเยอะแยะผมว่าเรื่องเนี้ย
ใช่
มันต้องคุยเพื่อที่หาทางออกไอการรื้อผมว่าไม่ได้เกิด
อืม
มันไม่ไม่ไม่รื้อไม่ได้ด้วยคือมันไม่ใช่ไม่ได้หรอกก็คือไม่ควรรื้อด้วย
ประโยชน์ อ่า มันไม่ได้เกิดประโยชน์คุณก็ต้องมองว่าทุกวันนี้ MotoGP เขาก็คิดถึงบุรีรัมย์นะ
ใช่
งานวิ่งงานอะไรบุรีรัมย์ก็ติดอันดับนะ
อ่า
ทีมสโมสรฟุตบอลด้วยนะ
อืม
ครับ
อันนี้ผมมองในแง่ของประโยชน์นะ
ครับ
คือโอเคคุณต้องแยกก่อนว่าคุณจะไม่ชอบคุณเนวินก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
เข้าใจครับ
แต่ผมกำลังพูดพูดถึงในภาพรวม
อ่าอ่าคนละเรื่องกันคนละเรื่องเราเราพูดถึงไอ้กีฬาตรงนี้แหละอ่าอ่า
ใช่
อ่ะคือคือเส้นกีฬากับเส้นที่เป็นเรื่องของพื้นที่
อ่า อ่าอ่า
ที่
อ่า
เป็น
คือได้พื้นที่มายังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
แต่เอาพื้นที่มาทำอะไรแล้วเกิดประโยชน์อีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้นั้นไม่เกี่ยว อ่าอีกเรื่อง
ใช่
แต่ท้ายที่สุดแล้วเรายืนยันชัดเจนว่าเราไม่สนับสนุนการทำผิดอยู่แล้ว
หนึ่ง อ่าถูกต้องมัน
ถ้ามันผิด
ถูกต้อง
ไม่เกี่ยวมันไม่นั่นเลย
จัดการให้เรียบร้อยเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าผมพูดเลยนะถ้าวันที่วันที่สิบเนี่ยขออภัยวันสิบโมงวันที่วันพฤหัสเนี่ย
อ่า
เออที่จะอ่า
อืม
คุยกันเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการได้โฉนดมาโดยมิชอบเนี่ย
อืม
โฉนดเนี่ยตอนที่ได้มาปุ๊บเนี่ยเวลาคุณจะสร้างอะไรต่างๆพวกเนี้ย
อ่า
หลักการคือมึงต้องคุณต้องเอาโฉนดเนี่ย
อืม
ไปค้ำ
อืมอืมอืม
ไปค้ำเพื่อตีเป็นเงินออกมา
อืม
อืม
ถูกไหมแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติว่าคุณสร้างสนามมูลค่ามันเท่าไหร่มันกี่ร้อยล้านฉะนั้นคุณต้องสมมติถ้าเกิดโฉนดมันกลายเป็นไม่มีค่าแล้วเพราะมันไม่ใช่โฉนดของคุณแล้วเนี่ย
อืม
ใช่ใช่
ครับ
คุณต้องเอาเงินส่วนที่คุณเอาไปสร้างเนี่ย ถ้าคุณยังสมมตินะยังไม่ได้จ่ายจ่ายหนี้จ่ายสินกันหมดเนี่ย
อ่า
อืม
คุณต้องเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายเขาอีก
อืม
อ่ามันก็จะเป็นเรื่องยากมากๆนะครับแล้วก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าตรงนี้อีกโอ้โหมันในลุงตุงนางมากๆแหละแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยประเด็นมันคือวันนี้ถามว่าต้องจบไหมเนี่ยผมว่ามันเป็นยาแรงที่มันจะต้องจบแล้วแหละ
ใช่
อ่า
ไม่งั้นเนี่ย
ใช่
บุรีรัมย์จะไม่ออกมา action แล้วผมว่ามันน่าจะถึงทางตันที่มันต้องคุยเพราะว่า
ถูก
ในมุมของศาลเมื่อกี้เราคุยไปแล้วจบสามศาลมันก็เป็นศาลแพ่งถูกไหมล่ะ
อืม
อ่า
ครับ
แต่ว่าถามว่าจะไปเล่นกันถึงอาญาไหมตรงนั้นเป็นเรื่องของของของไกลที่แบบจริงๆแล้วในคนในการเมืองคนจะรู้กันแ
เอาไปเรื่องกันนั่น เก่ากัน
ครับ
อ่า
ต่ในมุมนึงเนี่ยที่เราต้องคุยก็คือว่า ของศาลปกครองกลางก็มีอีกเส้นหนึ่งถูกไหมเพราะมันก็สู้เป็นสอง
อืม
อืมอืม
สองศาลสองฝั่งศาลปกครองกลางก็บอกแล้วว่าเฮ้ยเป็นหน้าที่ของอธิบดีกรมที่ดินคุณก็ต้องไปไล่สอบสวนแล้วก็เวียนคืนที่กลับมาแต่ว่าณวันนั้นมันก็มีความทับซ้อนว่า
ครับ อืม อืม ครับ
อธิบดีกรมที่ดินมีความผูกพันอะไรกันยังไง
อืม
วันนี้ข่าวล่าสุดก็คือกลายว่าที่มันยังทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าก็อธิบดีก็ขอย้ายถูกไหมพอเขาขอย้ายปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่ามหาดไทยเนี่ย
อ่า
อ่า
จะตอนที่ยังยังแบบอยู่ในช่วงอนุมัติว่าจะให้ย้ายไปไหนเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
คุณจะให้เขาเซ็นเลยไหม
อืม
หรือคุณจะแต่งตั้งรักษาการมาแล้วเซ็นเลยเพื่อให้มันเกิดเรื่องของการออกจากพื้นที่ทันที
เออเดี๋ยว โอเค อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลนะกฎหมายสำคัญที่สุดนะ
ถูก
อืม
แต่คุณต้องบังคับใช้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะ
ให้มันให้มันให้มาตรฐานเดียวกัน
ใช่
ผมเชื่อว่ามันก็ยังมีหลายที่ที่มันมีปัญหาแบบนี้เราก็ไม่
ใช่
ถูกต้อง
ได้เข้าข้างบุรีรัมย์นะแต่เรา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 มองในมุมที่ว่า
ใช่
มันก็ควรมีทางออกที่มันมันโอเคอะ
ใช่คือ
อืม
มันไม่ที่ประเทศไทยมันไม่มีความบริสุทธิ์หรอกนะ
โอ้ยแล้วแล้วอยากให้ทำทั้งหมด
เออ
คือถ้าเปิดตรงนี้ปุ๊บเปิดทั้งหมดทำทั้งหมด
เออเปิดทั้งหมด
แล้วถ้ามันผิดเนี่ยคุณต้องไปไล่เบี้ยเลยนะ
อืมยึด
ว่าทำไมปล่อยให้มันผิดมาขนาดนี้
เปิดเปิดเออ
ใช่
แล้วใครสนับสนุน
ขนม
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเคลียร์ให้มันจบมันจะได้เลิก
ใช่ มันจะเลิกแบบนี้สักทีเออ
มันจะได้เลิกสงสัยกันสักที
ใช่
ถูก
เคลียร์ให้มันจบไปเลยแล้วทำให้มันถูก
อืม
อ่า
แล้วบุรีรัมย์ก็จะไปต่ออย่างที่ไม่มีใครว่าได้
อ่าไม่แกว่าอะไร
ถูกไหมพี่โดง
อ่ารวม
อืม
เออ
ถึงที่อื่นด้วยก็แล้วกันผมฝาก
รัฐก็จะได้เคลียร์ด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ได้การเมืองนะมันคือการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ถูกถูก
เออเออ
ซึ่งทุกวันนี้อ่ะผมถามร้อยคนก็ต้องบอกว่าใครก็ต้องเชื่อว่าการเมืองเก้า
เออ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ถึงบอกไง
ถูกไหม
วันนั้นผมโพสต์ไปคนก็ยังไม่เข้าใจบอกว่าผมไม่ได้เข้าข้างบุรีรัมย์ผมอยากให้มันจบไปตั้งนานแล้วกับเรื่องนี้
อ่า อืมอ่า
เออ
ประเด็นสำคัญมันคือว่า พอออกจากรัฐบาลปุ๊บเนี่ยมันจะไม่พูดกันไม่ได้เห็นไหมพอออกปุ๊บเนี่ยมันเป็น
<laughs>
ใช่
มันคุยกันทันทีแต่ตอนที่อยู่ด้วยกันมันไม่มีปัญหาฉะนั้นประเด็นมันคือว่าถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บในวันหนึ่งผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดการขออนุญาตนะตรงๆก็ต้องเอาคืนกัน
เออ มันไม่มีปัญหา ก็ อ่า
เดี๋ยวนี้ต้องไปซัดว่าเฮ้ยตรงนั้นคุณมีพื้นที่อะไรทับซ้อนนี่มันก็ต้องเป็นเป็นเรื่องอยู่แล้ว
อ่าอ่า มันไม่จบอีกไง
เพราะฉะนั้นเคลียร์ให้จบมันดีแล้ว
เออเคลียร์ให้จบตรงนั้นมันไม่จบอย่างที่คุณบอกมัน
อ่า
นะ
ไม่จบอีกอ่ะ
มันเคลียร์ให้จบมันดีแล้วเพียงแต่คิด
นั่นแหละ
อ่า
ให้มันได้เยอะว่าไอ้การที่คุณไปรื้อเนี่ยคุณได้แค่อะไรอ่ะ
แค่ได้ได้อะไรกันมามั่งแค่
ใช่แล้วคุณรื้อแล้วคุณก็ คุณจะเอาที่ไปทำอะไรให้มันกลับมา
เออ แบบแบบแบบเนี้ยเป็นมีมีเออพูดอะไรเงี้ย
ให้มันกลับมาเพื่อคนบุรีรัมย์ได้ขนาดนี้อ่ะ
อืมอืม
อ่ะถูกไหมอันนี้พูดกันใน
ใช่
คือถ้ามันได้ได้ค่าเช่ากลับไปมันก็เอาเงินไปเข้ารัฐอยู่แล้ว
ความเป็นจริงอ่ะ ใช่
เออมันไอ้นั้นไม่มีปัญหาเลย
ถูกไหม อ่า
แก้ปัญหา
อ่ะสมมติคุยกันได้แล้วว่าโอเคให้คุณเช่าก็จบเลย
อืม
อืม
ใช่
ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมไป
ใช่
ที่ก็ไม่ใช่ที่ของนี่แล้วใช่ไหมเออมันก็จบไปตรงนี้คือผม
ถูกถูก
นั่นแหละ
ผมบอกตรงว่าผมอยากให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมเกี่ยวเรื่องกีฬาอย่างเดียวว่า
อืม
ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็กีฬา
ครับ
มันต้องยืนแล้วล่ะใช่ไหมเพราะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาเยอะนี่ผมผมผมกลัวเลยว่าเกิดเฮ้ยบุรีรัมย์บอกไม่ส่งทีมละโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่มันยิ่งกลายเป็น
อ่า โอ้แต่ว่า
เออ
ไม่ถึงจุดนั้น
มันไม่ถึงจุดนั้นไงมันไม่ถึงอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมกลัวว่าถ้าถึงวันหนึ่งเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เฮ้ยมันไม่มีดีกว่าหรือไหมเพราะว่าเดี๋ยวทีมบ้านเราพุ่งตรงอะนะมันขึ้นง่ายแล้วก็มันก็ลงง่ายผมกลัวอย่างนี้ไงแต่เนี้ยอยากให้มันจบไปตรงนี้คือคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็จะเช่าจะอะไรก็ว่ากันไป
อ่าเข้าใจ อืมอืม
แต่ผมเข้าใจ
ฟุตบอลไปต่ออะไรก็มันมันตรงเนี้ย
แต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของกีฬาด้วยเพราะมันก็มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วย
อ่าอ่าอันนั้น
ใช่ใช่เพราะว่า
คนที่เขาอยู่
เป็นเรื่อง
ในในโฉนดในแปลงนั้นมันก็จะมี
มาอีกอะไรเงี้ยเออ
อ่า
มีอยู่แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเหมือนเดิมที่เราคุยกันเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจอีกเพราะเดี๋ยวฟังไม่ครบไม่อะไรก็ตามยืนยันว่าว่ากันไปตามความผิด
ว่า ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ความถูกต้องตามหลักกฎหมายทั้งหมดให้เสร็จสิ้น
อืม